สวัสดีครับ วันนี้ผม Ar_Ming ก็จะมาอธิบายเรื่องระบบเลือดออกของเกม Elden Ring พร้อมทั้งอธิบายว่าค่าพลังพิศวง หรือว่าค่า Arcane นั้นมีผลอย่างไรกับการตีติดเลือดออก คลิปนี้เราจะมาลงลึกเกี่ยวกับระบบการตีติดเลือดออก และก็สายเลือดโดยเฉพาะเลยนะครับ ก่อนรับชมนั้นมีคนจำนวนมากเลยที่กดเข้ามาดูคลิปผม โดยไม่ได้กดติดตาม รบกวนเวลาสักนิดเลื่อนลงไปข้างล่างเพื่อกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคอนเทนต์ Elden Ring ดีๆจากผม ผมจะขอบคุณมากๆเลย เอาล่ะ คลิปนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ เรามาทำความรู้จักกับสถานะเลือดออกกันก่อนนะครับ สถานะเลือดออกหรือว่า hemorrhage คือสถานะที่เกิดจากการใช้อาวุธที่ passive ด้านล่างเขียนว่า Cause Blood Loss Build Up ส่วนมากอาวุธที่มอบค่า status effect เลือดออกนี้ จะมีลักษณะคมๆ หรือว่าแหลมพอที่จะเฉือนเนื้อศัตรูออกมาจนเลือดไหลรินได้ การที่จะทำให้ศัตรูติดเลือดออกได้นั้น จำเป็นต้องตีสะสมไปเรื่อยๆ จนกว่าศัตรูจะเลือดไหลออกมา เมื่อหลอดของศัตรูเต็มแล้ว หน้าจอของศัตรูจะขึ้นว่า blood loss แล้ว damage ที่ตีไปก่อนหน้าจะถูกบวกไปพร้อมกับ damage เลือดออก คำนวณจาก Max เอช พี ของศัตรู เป็นการ burst damage ไปในครั้งเดียว เป็นสถานะที่ดีมากๆเลยล่ะครับสำหรับการ burst ใส่ศัตรูและส่งศัตรูไปสู่ความตาย ถามผมว่า damage เลือดออกจะมากหรือน้อยตามไหน ขึ้นตาม เอช พี สูงสุดของศัตรูที่เราทำให้เลือดออกครับ มาดูการคำนวณจำนวนครั้งที่ต้องใช้ตีจนกว่าศัตรูจะเลือดออกกันดีกว่า ให้เราเอาค่า robustness ของศัตรูมาหารด้วยเลขที่เขียนไว้หลัง Blood Loss Build Up ในอาวุธแค่นี้แหละครับ อาจจะไม่ได้จำนวนเป๊ะๆตามที่คำนวณนะครับ เพราะว่าหลอดเลือดออกของศัตรูนั้นจะถูกลดไปเรื่อยๆตามกาลเวลา เอาละเมื่อเราเข้าใจสถานะเลือดออกแล้ว เราก็มาดูค่า Arcane กันดีกว่า ว่าเกี่ยวข้องกับสถานะนี้อย่างไรนะครับ ค่าพลังพิศวงหรือว่า Arcane เป็นค่าพิศวงที่พิศวงสมชื่อจริงๆครับ หลักการทำงานไม่ค่อยเป็นระเบียบและน่าพิศวงที่สุด ค่านี้นั้นจะช่วยเพิ่มไอเทม Discovery ทำให้ไอเทมจาก monster นั้น drop ได้ง่ายขึ้น และยังเป็นค่าที่มีส่วนเพิ่ม damage ใน Weapon Scaling ของอาวุธอีกด้วย หลักการทำงานของ Arcane ก็คือทำให้ passive ของอาวุธที่ตีติดเลือดนั้นมีค่ามากขึ้น พูดง่ายๆก็คือ เมื่อตีแล้วจะเติมหลอดเลือดออกของศัตรูให้เร็วขึ้นนั่นเอง มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากติดเลือดไวขึ้นไหม ไม่มีครับ ผมได้ทำการ test damage เลือดออก และนั่งคำนวณ ปรากฏว่า Arcane นั้นไม่มีการเพิ่ม damage เลือดออกแต่อย่างใด และอุปกรณ์และอาวุธสำหรับสายเลือดออกล่ะ มันจะช่วยอะไรได้บ้าง ไปดูกันที่ข้อต่อไปกันเลยครับ ทางด้านอุปกรณ์และอาวุธสำหรับสายเลือดออกนั้น ยังไงอาวุธที่ใช้ก็จะเป็นอาวุธที่มี Weapon Scaling ตาม Arcane ใช่ไหมล่ะครับ หรือไม่ก็ขอแค่อาวุธที่ใช้นั้นเป็นอาวุธที่ใส่ Affinity เลือด ก็เพียงพอที่จะเล่นเป็นสาย bleed แล้วล่ะครับ Ashen Wall นั้นคุณจะใส่อะไรก็ได้ครับยูชิคาตานะที่เป็นอาวุธเริ่มต้นของ class ซามูไรเมื่อใส่ Affinity Blood แล้วก็สามารถทำให้หลอด Blood Loss ของศัตรูนั้นขึ้นได้เร็วกว่าเดิมแลกกับการสูญเสีย base damage นิดหน่อยนับว่าคุ้มค่าเลยล่ะครับ หรือว่าจะใช้อาวุธยอดนิยมอย่าง River of Blood สุดโหดก็ work เช่นกัน ส่วนอุปกรณ์ที่สายเลือดออกต้องมีเลยก็คือ Lord of Blood Exaltation ที่มีผลทำให้เมื่อศัตรูเลือดออก พลังโจมตีของเรานั้นจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่งนับว่าของต้องมีเลยล่ะครับ หาได้ที่ตรงนี้คอมแมปซึ่งเป็นสุสานใต้เมืองทอง เราต้องชนะบอสที่มีชื่อว่าเอสกาเพื่อรับรางวัลชิ้นนี้ครับ ส่วน White Mask นั้นจะมีผลเมื่อศัตรูเลือดออก จะทำให้พลังโจมตีของเรานั้นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง เราต้องมาที่จุดฟาร์ม soul ยอดนิยมที่อยู่ใต้ดินตรงนี้ของ map และเราต้องเดินทางไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพื่อจะได้โดน เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งที่ใส่หน้ากากนี้ invade โดยที่เขานั้นจะ invade เราสองรอบนะครับ ก็คือตรงนี้ที่หน้าทางเข้า กับตรงนี้ที่ริมผาให้เราจัดการเขาเพื่อรับ White Mask นะครับ มาถึงหัวข้อแนวทางการเล่นสายเลือดออก และก็การอัพค่า Arcane กันแล้วนะครับ อย่างแรกเลยที่สำคัญมากๆเลยก็คือ หนึ่ง ต้องตีบวกอาวุธครับผม อาวุธที่จะตีเลือดออกนั้นจำเป็นต้องถูกตีบวก เนื่องจากว่าเมื่อเราตีบวกอาวุธแล้ว จะทำให้เติมหลอดเลือดออกของศัตรูได้ไวขึ้นระดับที่ สอง การอัพ Arcane ผมแนะนำ Arcane แค่ สามสิบถึงสี่สิบ พอครับ ไม่ได้ตลกนะครับ จริงๆ จริงๆ แค่ สามสิบ ก็โอเคแล้ว ก็เพราะว่าเอาไปลงค่าอื่นอย่าง Dex และก็ Strength นั้นจะคุ้มกว่า ให้คิดซะว่า damage bleed นั้นเป็นแค่ส่วนเสริม คุณอาจจะคิดว่า Ao Ming ยิ่งตียิ่งเลือดออกยิ่งแรงสิ ก็ใช่ครับที่ว่ายิ่งเลือดออกยิ่งแรง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ทั้งในการต่อสู้กับทั้งคนทั้งมอน เราไม่สามารถยืนฟันดาบรัวๆใส่อะไรสักอย่างได้ตลอดหรอกครับ เพื่อแค่ว่าจะทำ damage เลือดออกแบบรัวๆ แนะนำให้เอาแต้มเลเวลที่จะไปลง Arcane ไปลงค่าอื่นจะคุ้มเสียกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานะเลือดออกนั้นจะเกิดขึ้นแบบติดๆกันไม่ได้ จะมี delay ประมาณ สาม วินาที กว่าหลอด blood loss ของศัตรูจะกลับมาให้ติดอีกครั้ง ไม่คุ้มอะไรเลยครับที่จะเอาแต้มนั้นไปลงกับ Arcane จนหมด ผมรู้สึกว่า damage แหล่งอื่นอย่าง Dex และก็ Strength นั้นเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้มากกว่า Arcane ในส่วนนี้นั้นใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแบ่งปันผมได้นะครับ เอาละงั้นเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าสาย Arcane เก้าสิบเก้า นั้นคุ้มจริงไหม แล้วถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงนั้นจะเล่นยังไงสำหรับ Arcane เก้าสิบเก้า นะครับเป็นแนวทางของการเล่นที่ค่อนข้างตลก และก็ไม่คุ้มค่ากับการที่เอาแต้มเลเวลไปลงกับ Arcane จนหมดทำให้ดึงความเก่งออกมาได้ไม่สุด ถึงจะทำเลือดศัตรูออกมาได้ไว แต่ว่า damage กายภาพนั้นไม่ได้แรงแนวทางการเล่นก็คือการป่วน โดยทำให้ศัตรูนั้นติดเลือดออกบ่อยๆ หรือไม่ก็นำไปเล่นกับธาตุสายฟ้า เพื่อให้ตีติดชะงัก build Arcane เก้าสิบเก้า จะเก่งหรือว่าเล่นได้จริงๆ ในมือของคนที่สามารถตีคนหรือว่า monster โดนแทบตลอด แต่ก็ติดอยู่ตรงที่ว่าหลอดเลือดของศัตรูนั้นจะมี delay ประมาณ สาม วินาที กว่าหลอด blood loss นั้นจะกลับมาให้ติดอีกครั้ง สู้เอาแต้มไปลง Strength หรือไม่ก็ Dex ให้ทำ damage กายภาพจะดีกว่าครับ แนะนำสำหรับมือใหม่ว่าสายเลือด สามสิบ นี่แหละครับ พอแล้วแค่ สามสิบ ก็สามารถเล่นได้อย่างมีความสุขแล้วล่ะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสายเลือดออกที่ข้อมูลนี้แน่นมากเลยจริงๆต้องขอขอบคุณพี่นนท์ที่ช่วยผมทั้งในด้านคลิป พี วี พี แล้วก็การทดลองระบบต่างๆของเกมนี้ขอบคุณพี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดก็ตามที่ดูจนมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะขอบคุณจากใจจริงเลยล่ะครับ คุณนี่สุดยอดมาก อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บายบาย